สวัสดีครับผม สวัสดีครับปู่เยี่ยมพารวย วันนี้เราจะมาเยี่ยมปู่หลองนะโนนสะอาด ตอนนี้ท่านก็อายุ 82 83 ปีแล้วนะครับผม ไปเจอกันในงานนะไม่ใช่เจอกันนานแล้วแหละท่านบอกว่างวดนี้มี 389 มาตัวว่างั้นเลขเข้า 3 ก็เลยนัดกันว่าแม่ ถ้ามันเข้านะจะไปถ่ายทำให้ตาเอาไหม ลองดู เลขเข้า 36 นะฮะ ท่านก็โชว์ให้ก็เห็นอยู่ตัวประกบนะฮะเข้า ก็ไม่ได้ทำเพื่ออะไรหรอกทำสนุกสนานเฉยๆนะ ไม่ได้แทงตัวนั้นตัวนี้
เฮ็ดบ่ซื้อ
วันนี้ได้กับตาหลองแล้วตาหลองเด่นมาตัวเดียวล่างมาแล้ว 7 งวดนี้ งวดที่แล้ว 2
บนเฮ็ดไปแล้วนะ
บนบ่งวดนี้บ่ตา
แม่นนะ องค์มันนี่นะ
ตัดบนตัดไว้แล้ว
บน
โอ้ล่าง 7 ตัวเดียวนี่แม่นว่านี่
แม่น
ดูเลขล่างก่อนนะฮะ เลขตาหลอง 6930678 3457นะจับได้ 7 ตัวเดียวมองนี่ว่าตา
แม่น
7159นี่อีหยังตา
ก็มันก็มีน้ำกันนั่นล่ะ
มันมาน้ำกันบ่
เด่นน้ำกันนั่นล่ะ
หรือเอาวิ่งตัวเดียวที่ล่าง 7ก็แล้วกันเนาะ ล่างเอาตัวบน
โอ้มันเดี๋ยวเห็นแม่
ตัวบนวิ่งตัวใดตาเอาตัววิ่งก่อน
กันได้กันได้
เอาวิ่งก่อน
เด่น 4 5 6 9
เด่น 4 5 6 9 เอา 4ดู 4 5 6 9
ศูนย์นี่ก็ 4901
เอาตัวชนกันบ่วะนี่
เอาตัวชนกัน
มันก็เก้าตัวเดียวเท่านั้นแล้วเอาปากกามาดูตา
เก้ากับสี่
เก้ากับชนถือว่า ตัววิ่งบนเอาตัวชนแล้วเนาะ
แม่น
4 กับ 9เนาะตา
แม่น
4 กับ 9ต้องมาตัวบน นี่เด้อพี่น้องเด้อ4 กับ 9มาตัวบน ชนบน
ผมว่า มันยังมีอีกตัวนึงอยู่
4 กับ 9มักตัวใดบาน
4 5 9
เอา 3 ตัวคือเก่าตัวใด 4 5 9บ่
แม่น 3 ตัวคือเก่าน่ะ
3 ตัวมาตัว 1 สค
เฮ็ดแต่เมื่อเลขออกแล้วนี่เนี่ย
6 7 บน 459บ่ตา
แม่น 459มาตัวหนึ่ง
มานำกันได้บ่
ได้อยู่ แต่ว่า
มาตัว
<coughs>
ล่าง 7ตัวเดียวนะ
แม่น
7ตัวเดียว ฮะ ได้มาแล้วล่ะครับผม งวดที่แล้วเทียบใส่กันกับงวดที่แล้ว งวดที่แล้ว 16 สค เนาะ
แม่น
16 กค 67 เทียบให้ดูนะ งวด 16 กค 67 ปู่หลองให้ 389 มาตัว เข้า 3 นะ ออก 36 ตัวนี้นะครับผม เลขล่างให้ 2
สองตัวเดียว
ล่างให้ 2 เม็ดเดียว คือบ่เห็นเว้ามื้อนั้น
บ่เว้าแต่มันสิหลาย มัน
ออก 21 ตาได้ยินผมเว้าบ่มื้อนั้น
ได้ยิน
เลขยืนรอ เลขยืนรอคือผมว่า 6 สิมายืนรอเห็นบ่ 3 มา 6 มายืนรอเห็นบ่
โอ้
ผมว่า 6 ยืนรอเนี่ย 6 ยืนเนาะ 6 ยืน
มานี่แม่เฮ็ดให้
เอามาใส่เลขเจ้านี่มันเป็นพอดีเนี่ย 36 96 86 สามหางตา
โอ้
เห็นบ่
โอ้
เห็นบ่ เลขยืนรอ เอางวดนี้เลขยืนรอมันจะมาตัวนี้บาดนี่ เลขยืนตัวไหนเรามาดูกัน เลขยืนรอ
เนี่ยเขาเปียกกันยัง ตัวนี้เขาต้มยังอยู่ บอกมัน
9 มายืนรอตา
เอ้า มันมาตัวเดียวกันตัวน่ะ
เออ ถ้า 9 มายืนรอ จะไปตัวไหน มันชนกันแล้ว งวดก่อนชน งวดนี้ไม่ชน เอาจับตามนี่เลยตา ถ้า 9 มายืนรอ 94 95 99 ตัวอื่นบ่มีบ่ตา มีเท่านี้บ่
ผมก็เฮ็ดไว้มีดีแล้ว
หลักเก้ามีเท่านี้เนาะ
เด่นมันมีอยู่สองชุด
ไหนล่ะ
สองกลุ่ม
ไหนล่ะ
กลุ่มนี้กลุ่มหนึ่ง แล้วก็กลุ่มนี้อีก เด่น โอ้ย เด่น อันนี้ก็เด่น อันนี้ก็เด่นนี่
5890 เนี่ย
แม่น
4569 นี่ก็เด่น เอา อันนี้ก็ชนกัน สี่
ชนกันอีก
ชนกันอีกซะ 4 5 กับ 9 เนาะ ตรงนี้ชน 59
อันนี้บอกข้อมูลดอกมันน้อยโตเนี่ย
ไอ้ 2 3 4
2 3 4 เนี่ย งวดก่อนก็เข้า งวดก่อนนั่น
งวดก่อนตัวใดล่ะ
งวดก่อนก็ 2 3 4 คือกัน
2 3 4 มันติด 3 เนาะ ก็ติด 4 น่ะตา อาจสิมา 94 ก็ได้ อ่ะ สรุปเลข ปู่เซียนหลองนะครับ ปู่เซียนหลองนะ
อันนี้เฮ็ดเล่นซื่อเด้ บ่
เฮ็ดเหรียญบ่ เอามาเขียนจากหน้ามึงดู เขียนให้หมู่เพิ่นเห็นตัวเลขนำก่อนบาดนี่ FC แฟนช่องนะ ของพ่อหลองนะ เซียนหลอง โนนสะอาด บนวิ่งที่ 4 5 6 9เอา3ตัว4ตัวมาตัวก่อน4 5 6 9สูตร1นะ
สูตรสองอีก
สูตร2อีก4901เอาตัวชนนะครับ
901
อ้าวชนกันที่
แล้วก็4 3 4สูตร3สูตร 4ก็มีอีกอยู่
49 อ้าวชนกันที่4กับ9นะครับผม
ใช่ละ ใช่ละสูตร
เอานี่สูตร3สูตร4อยู่นี่ สูตร3สูตร 3 5890 5890สูตร4สูตร4ตัวใดตา4569
8 9 5 8 4 5 6 9
4569เอาตัวชนนะ
แม่น
ชนกันที่5กับ9บ่ตา
แม่นเนี่ย
5กับ9สรุปตัวชน ชนบน สรุปชนบนที่
โอ้คุณตัวหน่อยก็เอิ้นนักการเลย
459มาอย่างละตาหน่อย
สิได้พากันไปหาหมอที่บ้านเนี่ย
โอ้ โหสันบ่
ขอเวลา
ไปโหลด
บ้าน
2 3 4นี่ก็ไม่อีกตัวหนึงบ่ตา
บ่แม่น เอิ้นเจ้าบ่อำเภอบ่เนี่ยโอ้ไปหาหมอบ่ลูกเอาบัตร พอไม่ไปหรอกไปจักรับเล่าโลดแล้วก็แล้วโลด
ชนบน
บ่ได้ไปดอกไปจักสบายแล้วก็แล้ว
ล่าง
วัดเจ้าบัตรไป เอาบัตรให้มัน
ล่าง
ขี้เกียจวัดวัดอยู่กับซื่อๆอยู่
6930 678 3457
ไปเนี่ย ค่อยไปดอกไปหาไว้ด้วยแล้วก็เอาบ้านมาเบื้องแล้วก็แล้วนั่นละ บัตรที่ดอก
ล่าง6930 678
นะ
เอา
345
อันใดก็
7
โอ้รถบ่มีไปบ่มาเอาบ้านก็ได้ก็บ้านได้แล้วยังไป
วิ่ง7ตัวเดียวเนาะเลขล่างเนาะตาเนาะ
นี่เด้อไปมึงเหมือนเจ้านี่บางนึงนี่เด้มันมึงก็บ่ได้จนบ่
แม่น
โอ้ตัวประกบบ่ฮู้จักเนาะตาเนาะ
เอาไอ้มึงบางไหนตัวบางนึงนี่ตัวไปบ่มีสิไปไส
บ่จัก
กูเห็นอยู่มันเอาให้อยู่ให้ร้อยนึงนี่ตัว
ล่าง 7ตัวเดียว
เดี๋ยวบางคนบ่อ่านเนาะ แบบมึงให้
จับลองดูนะครับผม70 73 7 7 7 6 7 9 มีเท่านี้เหรอตา คัน 0 ตัวเดียว
ปกติก็เอาจากนี้
คัน 7 ตัวเดียวอ่ะ 70 73 76 79จับ 4 ชุดนะฮะ ตาหลองโมจักนะครับเลขล่างแต่ว่าผมเป็นผู้จับให้ ได้
ปกติก็เอาจาก
70 73 76 79
ปกติก็เอาจากซุ้มจังที่แหละเนี่ย คือยังจังที่มันออกที่สองกะ นี่มัน
เอา4เม็ดเดียว
มีที่เม็ดเดียว
ออก42
ออก42 นี่
โอ้แม่นป่านจะวางอันนี้1เม็ดเดียวบ่
หนึ่งเม็ดเดียวก็ออก 31
ออก31ใช่ละใช่ละใช่ละมันคือบ่เห็นในกล่อง
นี่ บ่เห็นในกล้องบ่
เอาใหม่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 
ปกติก็
เอาใหม่เอาใหม่นี่4เม็ดเดียว
เอาแต่พี่
เอาแต่พี่
6เม็ดเดียว
6เม็ดเดียว
ออก60
ออก60
4เม็ดเดียว
4เม็ดเดียวล่างนะครับออก42 1เม็ดเดียว
ออก31
ออก31
8เม็ดเดียว
8เม็ดเดียว
ออก 89
ออก 89
2เม็ดเดียวออก21
2เม็ดเดียว ออก21โอ้ยแม่นครับงวดนี้
7 7
7เม็ดเดียว จับซะอย่างละตา
ก็สิจับใส่สมูนี่แหละเนี่ย หมู่6 7หมู่4 3
6 7 8 4 3นี่บ่
เออ
ตาหลองจับแล้วนะครับผม7เม็ดเดียวใช่ละใช่ละ ใช่ละ7เม็ดเดียวเห็นแล้วเห็นแล้ว
4 3
FC แฟนช่องเห็นนะ เลขล่างตาหลอง7เม็ดเดียวตรงนี้นะ7เม็ดเดียวจับที่ ตาหลอง เอาใส่2เม็ดเดียวมันบ่มีหนึ่งเนี่ยแหละจับใส่ยังไงวัน
บ่มี
วัดก่อนนี่สองมันซ้นกันเนาะ
มันซ้นกันก็เลยเอา
อันนี้ 7เม็ดเดียวเอา7ยังละตา
73 74 75
73 74 75เอา78น้ำหน้าตานี่
เออ
78
ผมก็บ่ซื้อหรอกว่าผมยันบ่ถือ
ฮ่าฮ่าเฮ็ดไว้ซื่อๆวะ ทำแล้วก็ไม่ได้แทงอะไรหรอก กลัวไม่ถูกว่างั้นตาหลองว่า ทำไปเฉยๆเอาซ้ำนี่แล้วเนาะตาเนาะมือนี่ สรุปนะครับผม เลขเซียนหลองนะ49 59ตัวชนนะสรุปแล้วชน459นะ งวดที่แล้ว389นี่งวดที่แล้ว389 389ออก36นะฮะ เลขเซียนหลองนะเข้านะเม็ดเดียวนี่3ตัวมาตัวนี่เข้า แต่ลองเอาตัวเดียวเอาตัวไหน459
งวดเนี่ย โอ้ยจักแล้วผมเลย
มักตัวไหนมัก4หรือมัก5หรือมัก9 459
มักเก้ามักสี่ละ
มัก9กับ 4ตาหลองบอกว่า
แม่น
จับ4กับ9ไว้นะให้มั่นนะ จับตัวนี้ให้มั่นนะ ชุดบนนะครับผม เดี๋ยวผมจะไปจับอีกทีหนึ่งนะถ้า4กับ9มาจะมาตัวไหน เอาอีกคลิปหนึ่งก็ได้นะเอาสำหรับเลขล่างเม็ดเดียว7นะ เม็ดเดียวล่างนะ ตัวเดียว บ้า มันคือคักคือเนี่ยขอนปาน
ผมก็เฮ็ดไปกันละทดลองปัญญาเจ้าของก็คือ
เฮ็ดพ่อให้สมองมันแล่นเนาะตาเนาะ
แม่นละ
เอาเลขล่างนี่แม่นคักอยู่ตัวเดียวจับได้ตัวเดียวนี่ตาเป็นเงิน ซุ้มเขาไปวิ่งไปยังเขาได้เงินดิ
งวดนี้ยังที่เขาว่าเขาแล้ววะ
อ่ะ ใครจับตาดูดีๆใครโชคดีกับตาหลองก็ ค่ากาแฟมา ช่วยแกหน่อย <laughs> แกแก่แล้ว <laughs> อำลาพาจากครับผม เดี๋ยวรอพิสูจน์วันที่1 สิงหา 2567กันแล้วกันนะฮะเดี๋ยวจะลงอีกคลิปหน้าอีกสัก2คลิปสำหรับตาหลองนะ ไปแล้วนะครับผมอำลาพาจากไปแล้วไปแล้วไปแล้วสวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
ตาหลองให้พร FC นะผู้ท่านผู้ชมนะ
ขอให้ FC นี่โชคดีนะครับเด้อ
เออ
บอกว่าออกได้ผมก็ได้
เออ
ผมเป็นโรคนี้ยังก็บอกอยากบอกให้มันว่าไง
โรคเสียงแหบหมอฟังก็บ่รู้เรื่องกันเนาะ
แม่นหมอก็หัวเราะทำนะ
<laughs> ไปแล้วไปแล้ว